สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนกลับมาพบกับ Teacher นัทเช่นเคยนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ค่ะสำหรับเรื่องวันนี้นะคะที่เราจะได้เรียนกันก็คือ การทบทวนในเรื่องของการแก้โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับเวลาค่ะ เด็กๆยังจำกันได้หรือเปล่าคะว่าถ้าเราเจอโจทย์ปัญหาเราต้องมีขั้นตอนการปฏิบัติอย่างไร ถ้าอย่างนั้นนะคะ เดี๋ยว Teacher จะทบทวนให้อีกหนึ่งรอบนะคะ การแก้โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับเวลามีขั้นตอนดังนี้ค่ะ 1. เด็กๆต้องทำความเข้าใจโจทย์นะคะ อ่านโจทย์ปัญหาให้ถูกต้องตามวรรคตอน บอกได้ว่าสิ่งที่โจทย์กำหนดให้มีอะไรบ้าง และสิ่งที่โจทย์ต้องการทราบคืออะไรนั่นเองค่ะ ขั้นตอนที่2นะคะ วางแผนแก้ปัญหา ก็คือให้ใช้สิ่งที่โจทย์กำหนด และความรู้ทางคณิตศาสตร์ เพื่อหาสิ่งที่โจทย์ต้องการโดยการเขียนแผนภาพ แล้วเขียนเป็นประโยชน์สัญลักษณ์ค่ะ ขั้นตอนที่3นะคะ ปฏิบัติตามแผนค่ะ ก็คือการแสดงวิธีทำหรือคำนวณหาคำตอบตามประโยชน์สัญลักษณ์นั่นเองค่ะเด็กๆ เด็กๆห้ามลืมเป็นอันขาดเลยนะคะ และขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบค่ะ อันนี้สำคัญมากเลยนะคะเด็กๆ เมื่อเด็กๆแสดงวิธีทำหาคำตอบเสร็จแล้ว ห้ามลืมเป็นอันขาดเลยนะคะ เด็กๆห้ามลืมตรวจสอบคำตอบนั่นเองค่ะ ตัวอย่างที่1นะคะ วันนี้นุ่นมีอายุครบ 17 ปี เมื่อ 6 ปีก่อนนุ่นมีอายุเท่าไหร่ เด็กๆยังจำโจทย์ข้อนี้กันได้หรือเปล่าคะ Teacher เคยให้เด็กๆได้ทำกันไปแล้วรอบนึง อันนี้ Teacher จะนำมาทบทวนอีกหนึ่งรอบนะคะ สิ่งแรกค่ะ เราจะทำความเข้าใจกับโจทย์ก็คือสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้นะคะ ก็คือ วันนี้นุ่นมีอายุครบ 17 ปี สิ่งที่โจทย์ต้องการทราบคือ เมื่อ 6 ปีก่อนนุ่นมีอายุเท่าไหร่ค่ะ 2 นะคะ วางแผนการแก้ปัญหา นุ่นอายุ 17 ปี เมื่อ 6 ปีก่อนนุ่นจะมีอายุน้อยกว่า 17 ปี ใช้วิธีการอะไรคะ ใช้วิธีการลบค่ะ เขียนเป็นประโยชน์สัญลักษณ์ได้ดังนี้ก็คือ 17 ลบ 6 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมค่ะ 3 นะคะ ปฏิบัติตามแผนก็คือการแสดงวิธีทำนั่นเองค่ะเด็กๆ เด็กๆเขียนคำว่าวิธีทำและอย่าลืม ขีดเส้นใต้ 2 เส้นด้วยนะคะ และก็เขียนเลยค่ะ สิ่งที่โจทย์กำหนดมาก็คือ วันนี้นุ่นอายุครบ 17 ปี เมื่อ 6 ปีก่อน นุ่นมีอายุเท่าไหร่ใส่เครื่องหมายลบค่ะ ถูกต้องค่ะ และอย่าลืมขีดเส้นใต้ 1 เส้นด้วยนะคะ ไหนเด็กๆลองตอบ teacher สิคะว่า 17 ลบ 6 เท่ากับเท่าไหร่คะ ถูกต้องค่ะ 17 ลบ 6 เท่ากับ 11 นั่นเองค่ะ ดังนั้นคำตอบของเราก็คือ นุ่นมีอายุ 11 ปี ถูกต้องค่ะ เดี๋ยวเรามาตรวจสอบคำตอบกันนะคะ ถ้านุ่นมีอายุ 11 ปี 6 ปีต่อมานุ่นจะมีอายุเพิ่มขึ้นคือ 11 บวก 6 เท่ากับ 17 ค่ะ ซึ่งตรงกับโจทย์ที่กำหนดนะคะ ดังนั้นคำตอบที่ได้จึงถูกต้องค่ะ ตัวอย่างที่ 2 นะคะ นิดออกกำลังกาย 30 นาที และนิดเรียนทำอาหาร 45 นาที นิดออกกำลังกายใช้เวลาน้อยกว่าเรียนทำอาหารกี่นาทีคะ ขั้นแรกที่เด็กๆต้องทำก็คือทำอะไรคะเด็กๆ ถูกต้องค่ะ ขั้นแรกที่เด็กๆต้องทำก็คือทำความเข้าใจกับโจทย์นะคะ โจทย์กำหนดคือนิดออกกำลังกาย 30 นาที และนิดเรียนทำอาหาร 45 นาที สิ่งที่โจทย์ต้องการทราบค่ะ คือนิดออกกำลังกายใช้เวลาน้อยกว่าเรียนทำอาหารกี่นาทีค่ะ วางแผนการแก้ปัญหานะคะเด็กๆ นิดออกกำลังกาย 30 นาที และนิดเรียนทำอาหาร 45 นาที หาผลต่างของเวลาที่นิดออกกำลังกายและเรียนทำอาหาร ใช้วิธีการอะไรคะ วิธีการลบถูกต้องค่ะ เขียนเป็นประโยชน์สัญลักษณ์ได้ดังนี้ก็คือ 45 ลบ 30 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมค่ะ 3 นะคะ ปฏิบัติตามแผนที่วางไว้ก็คือการแสดงวิธีทำนั่นเองค่ะ เด็กๆ อย่าลืมเขียนคำว่าวิธีทำและขีดเส้นใต้ 2 เส้นนะคะ นิดเรียนทำอาหาร 45 นาที นิดออกกำลังกาย 30 นาที ใส่เครื่องหมายลบถูกต้องค่ะ นิดออกกำลังกายใช้เวลาน้อยกว่าเรียนทำอาหารกี่นาทีคะ ไหนเด็กๆลองตอบ teacher สิคะว่า 45 ลบ 30 เท่ากับเท่าไหร่คะ เก่งมากเลยค่ะ 45 ลบ 30 เท่ากับ 15 ดังนั้นนะคะ นิดออกกำลังกายใช้เวลาน้อยกว่าเรียนทำอาหาร 15 นาทีนั่นเองค่ะ ไปนะคะ เราจะตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบกันค่ะ ใช้ความสัมพันธ์ของการบวกนะคะ นิดออกกำลังกายใช้เวลาน้อยกว่าเรียนทำอาหาร 15 นาที ใส่เครื่องหมายบวก นิดออกกำลังกาย 30 นาที เด็กๆลองตอบ teacher สิคะว่า 15 บวก 30 เท่ากับเท่าไหร่คะ ถูกต้องค่ะ 15 บวก 30 เท่ากับ 45 นาทีค่ะ เท่ากับเวลาที่นิดเรียนทำอาหารตามที่โจทย์กำหนดนะคะ ดังนั้นคำตอบที่ได้ถูกต้องค่ะ สำหรับการบ้านในวันนี้นะคะ ให้นักเรียนทำใบงานวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ และอย่าลืมระบายสีตกแต่งให้สวยงามนะคะ สำหรับวันนี้ Teacher นัทขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ